สวัสดีจ้า แม่บุญหลาย ฟืมทองค่ะ มื้อนี้ก็มารีวิวหม่องทำงานให้เบิ่งเด้อค่ะ สำหรับฟืมลูกค้าที่ส่งมาเก็บกล่องด้านบน มื้อนี้แม่บุญหลายฟืมทองก็ได้รับแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวสิทักแชทแจ้งให้ทราบค่ะ ว่าเป็นของลูกค้าท่านใด ส่วนฟืมด่างที่อยู่ข้างหน้านี่ขอบเพิ่นบักงามหนึ่งค่ะ เพิ่นส่งมาเก็บตะกอใหม่ ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งกลับแล้วเด้อจ้ะ ถ้าจำบ่ผิดของเพิ่นก็อยู่จังหวัดน่านเด้อค่ะ ขอบงามๆ นี่ค่ะ เรียบร้อยพร้อมส่งกลับแล้วจ้า ส่วนด้านบนนั่นก็เป็นฟืมทอผ้าลายราชวัตรค่ะ ก็เป็นของลูกค้าเพิ่นสั่งเด้อค่ะ งามๆ จ้ะ อีกกล่องนี่ก็เป็นฟืมเฉพาะตะกอลายลีลาวดี ลายหมากเฟียงเด้อค่ะ เพิ่นก็สั่งเฉพาะตะกอของลูกค้าทางจังหวัดสกลนครเด้อค่ะ ก็เสร็จพร้อมส่งแล้วค่ะ มื้ออื่นส่งให้เด้อจ้า